นวมสวยๆกางเกงสวยๆแบบนี้ครับสนับสนุนโดยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับในรายการมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ อันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับคุณจิ้นเจเจครับคุณจิ้นเจเจนี่มีรางวัลมาให้ครับจากเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีครับเตะก้านคอมอบให้ 10,000 บาทศอกกลับเข่าลอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับโดยเจเจปอไก่ชนนะครับที่อุดรธานีพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดนี่ อยู่ถนนอำมาตย์ครับตำบลในเมืองอำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวครับทั้งเจเจปอไก่ชนกับค็อกเทลซีฟู้ดเนี่ยโดยคุณจิ้นเจเจเรียนเชิญพรรคพวกของพี่จิ้นครับแต่ว่าตอนนี้บนเวทียก3เกมเดือดแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับศีลธรรมขยับเข้าไปมีแข้งขวาแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าเพชรเอเชียก็ดักเตะซ้ายแทงซ้ายโต้คืนตลอดวงในก็คอยไล่แขนเอาไว้นะครับ ทำให้ศีลธรรมนั้นยังปล้ำในตีได้ไม่ถนัดนะครับแต่เชื่อว่าเกมจากนี้ไปนี่เร้าใจแน่นอนครับ
สองยกน้ำจิ้มอันนี้ของจริงโอ้ยศอกเอาซ้ายครับมาว่าเกมเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วครับอ้าวเลื้อยกันอยู่วงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกมาก่อนเลยนะครับแดงนี่เพชรเอเชียน้ำเงินศีลธรรมภาคที่2ครับ
ครับมาไฟที่แล้วนี่โอ้โหกว่าจะรู้ตัวผู้ชนะนี่แม่เบียดกันยันวินาทีสุดท้ายมา <laughs> โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับ
โอ้โหทันกันจริงๆนะครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วด้วยนะครับในไฟล่าสุดโอ้โหมาแล้วครับศอกของศีลธรรมสับเข้าไปแล้วก็ปล้ำในตีดูการขวางการไล่แขนของเพชรเอเชียพยายามจะขวางจะแทงสู้นะครับเอาละครับเกมเดือดเลยนะครับวงในก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเลยครับ
โอ้ย ศีลธรรมยกนี้นี่แกเร่งเต็มเกียร์เลยครับมีศอกชนอย่างเดียวครับขวางไว้ยกตีได้ไหมแหมพยายามจะตั้งกำแพงครับพยายามจะตั้งกำแพงครับบิดไปล้มไปครับแหมล้มไปด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเพชรเอเชียอยู่ด้านบนครับ
นี่ ไม่สนศีลธรรมมาติดเข้าไปวงในมาขุนเข่าเมืองลุงมาเกาะได้เสียบ ดัดดูครับมาเพชรเอเชียไม่ให้ตีง่ายๆเลยครับโอ้โห
เรียกว่าคู่นี้นะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับทรงมวยลีลาการชกนี่โอ้โหขายกันมีเข่ามีแข้งนะครับแล้วก็มีศอกสลับดูจังหวะปล้ำในนะครับในโค้งสุดท้ายของยกที่3นี่โอ้โหแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นนะครับต่างฝ่ายต่างโดนศีลธรรมก็ยังคงเดินเบียดเข้าไปมีแข้งขวาเพชรเอเชียล็อกเอาไว้ก่อนนะครับ
เลยครับแล้วก็ที่สาสกุลยิมนี่มีทั้งเพชรมณีกับน็อกเอาท์ CPF ครับ2แชมเปี้ยนโลกสถาบันหลักของเมืองไทยนะครับอยู่ที่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4ครับ เอานี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณครับขอบคุณมวยเด็ด789ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่4นะครับเกมการชกนี่เร้าใจกว่า3ยกที่ผ่านมาแน่นะครับน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับยกนี้ดูว่าเพชรเอเชียก็จะชิงเดินก่อนโอ้โหแต่ดูความแข็งแรงของศีลธรรมนะครับชิงเดินแล้วก็เบียดปล้ำวงในบิดล้มไปแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหดูล็อกอยู่เลยครับ
แม่เตะซ้ายหลุดไม่ได้เลยนะครับเพชรเอเชียพอหลุดนี่ศีลธรรมแกตะคุบเลยครับตะคุบเหยื่อเลยครับ แทงเข่าขวาคาไว้ผลักไปครับ ซ้ายออกไม่ออกครับ หมัดมาว่าท่านในดูครับแม่ในแข็งแรงจริงๆครับศีลธรรมพอจับได้นี่น่ากลัวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ มาภาคที่แล้วมานำไปก่อนแล้วมาพลิกเป็นรองแล้วก็กลับมาพลิกแซงเดี๋ยวต้องดูโอ้โหแต่ว่าดูครับโอ้โหชุดนี้มาโชว์ฉายสวยเลยครับเจ้าศีลธรรม
ชุดนี้นี่มาเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งทั้งเข่านี่เลยครับมาแล้วขย่มเป็นการใหญ่แล้วนะครับศีลธรรมโอ้โหทำท่าจะหยุดจะช็อตไปแล้วนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับคุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติต้องขึ้นไปดูอาการนะครับ
จบยก4เลยครับมาถล่มน็อกครับศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับ โอ้มาดุจริงๆครับย้ำแค้นได้สำเร็จนะครับ ว่าขุนเข่าจากเมืองลุงครับจังหวัดพัทลุงดุจริงๆครับว่าแกตีไม่เลี้ยงเลยครับจบยก4ครับ ดูชมหน้าครับขุนเข่าอนาคตไกลอีกคนหนึ่งดูภาพช้าๆครับซ้ายเนี่ยนะครับพอหลุดโอ้โหแกยัดเข่าเข้ามาแล้วขวางคือชุดใหญ่เลยครับ ตีไม่เลี้ยง กดคอมาเสียบกรรมการยุติเลยครับเพราะว่าเพชรเอเชียไม่ตอบโต้ครับ ดุจริงๆครับวันนี้ศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับเดี๋ยวพักก่อนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูเพชรชโรธา